ครับผม นี่เลยครับ เขาพระยาเดินธง วันนี้ช่องพจน์นะพาเที่ยวพาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับ เขาพระยาเดินธงที่ มุมหน้าผาสวยงามครับ ถือว่า ส่วนโซนนี้จะเป็น ผมลืมบอกไป เป็นสำนักสงฆ์นะครับ เป็นสำนักสงฆ์ก็ ถ้ามาแล้วก็ ทำบุญใส่ตู้บริจาคกันได้เลยนะครับ นี่ครับ4 โมงผมมาจากออกจากกรุงเทพสายหน่อยครับ หลวงปู่หิน กราบหลวงปู่หินครับ นี่ครับ แลนด์มาร์ค หน้าผาครับ สูง เดินต้องระวังนะครับโขดหิน อันตรายครับ โอ้ลมแรงมากเลยครับ ไกลๆแรงครับลมแรงไม่กล้าขึ้นครับ ว้าครับเสียวครับเสียวเสียว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงไป นู่นเห็นไกลๆเป็น รถไฟลอยน้ำครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับนี่เลยครับ เห็นไกลๆอยู่นู่นเลย ลมแรงมากเลยครับ หมวกผมปลิวไปแล้ว เดี๋ยวลงไปเก็บหมวกกัน ลมแรงมากครับ นี่ครับ ถ้าท่านใดมาเที่ยวก็ต้องระวังด้วยนะครับ เป็นหิน ก้อนๆก้อนใหญ่ๆ เวลาเดินต้องคอยระวังด้วย ขอบอก หมวกปลิวเลยเมื่อกี้นี้ นี่ครับ ก็จะมี โซนฝั่งนู้นก็จะมีให้กางมากางเต็นท์กันได้นะครับเขาพญาเดินธง แต่ฝั่งนี้กางไม่ได้ครับ ไม่สามารถกางเต็นท์ได้ อีกมุมครับอุ้ยลมแรงมาก ฟังเสียงลมสิครับโอ้โห ขนาดสายแล้วนะครับเนี่ย4 โมงกว่าแล้ว4 โมงเช้านะครับไม่ใช่4 โมงเย็น นะครับ เขาพญาเดินธง อยู่ลพบุรีครับ เดี๋ยวลงจากตรงนี้ไปแล้วเราก็ ไป ชมวิวรถไฟลอยน้ำกันตรงนู้น ส่วนตรงนู้นเลยนะครับนั่นแหละครับ ที่ผมชี้นิ้วไปสวนนู้นเลย เดี๋ยวเก็บ บรรยากาศที่เขาพญาเดินธงให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อน โอ้ลมแรง นี่แหละครับก็ประมาณนี้แหละครับ ช่วงนี้มันเลยหน้าฝนแล้วเข้าหน้าหนาวแล้ว ลมก็จะแรงต้นไผ่ก็ เหี่ยวแห้งหมดแล้ว ไม่กล้าไปยืนครับเสียวครับ นี่ครับ จุดชมวิวเขาพญาเดินธง ก็มาเที่ยวกันได้ครับ แต่ โขดหินอย่างเงี้ยไม่กล้าไปไม่น่าไปยืนนะครับมันตกลงไปนี่เป็นหน้าผาเลยนะครับเนี่ย อันตรายครับ ครับ นี่ โขดหินที่สูงที่สุด เสียวเสียวเสียว ครับลมแรง เสียวมาก ไปแล้วครับ เสียว ลมแรง น่ากลัวครับ มันวิววิว นักท่องเที่ยวกับที่จอดรถเยอะแยะมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ตรงนู้นครับ สายแว้นครับไม่ต้องกลัว ไปได้ทุกที่ one day trip เที่ยวหลายๆที่นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มาไหว้พระกัน แล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆ
Beautiful.
I wanna go there. I wanna see.
Jerry, Jerry, you come. I want one photo for you. You never had any photo for the 2 days.
Because I like just taking photo of the
You need some memories with your phone.
me, but I like the scene more.
Huh?
Okay, but just focus on the scene though. I don't want.
How?
เก็บวิวครับบรรยากาศสวยๆไปฝากทุกท่าน แต่ไม่แนะนำไปยืนถ่ายตรงหน้าผานะครับเพราะลมมันแรงอันตรายครับ ผมยังเสียวเลย ไม่กล้า มีที่หลบ หลายๆมุมครับกัดหลายๆมุมให้ทุกท่านได้รับชมกัน ที่จอดรถก็พอได้ครับกว้างขวาง ก็มีร่มไม้ร่มไม้ก็มีครับไม่ใช่ว่าจะ มีแต่แดดร้อนอย่างเดียว มีร่มไม้ ให้นักท่องเที่ยวมา พัก นั่งกินน้ำกินท่ากัน นี่ครับ ทางนี้จะเป็น พระครับให้นักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้กัน ขอพร ตีของกันแล้ว นี่ครับนี่กระทางลง ประมาณนี้แหละครับ จุดชมวิว เขาพญาเดินธงก็มีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้เลย ก็ดีครับ อากาศสดชื่นลมพัดเย็นโอ้โหเย็นมากเลยครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดี ตรงนี้ก็เขียว นี่ครับ ที่เขาพญาเดินธง ทุกท่านเดินชม ให้รอบๆเลยตรง นี้เราเข้ามาสู่โซนด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวด้านนอกผมไม่ได้เก็บ ภาพเดี๋ยวจะออกไปเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อน ด้านล่างเป็นป่าครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ลมพัดเย็นสบายครับ แต่ก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิม ถ้าออกแดดก็ร้อนนะครับเป็นธรรมดา ส่วนนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวครับที่มานิยมมากางเต็นท์แคมปิ้งกันก็ เขาจะให้กางเต็นท์ด้านนอกกันนะครับ ไม่ให้เข้าไปกางด้านใน ร้านกาแฟก็มี นี่เลยครับ บรรดาท่านแคมปิ้งก็จะมากางเต็นท์กันอยู่โซนนี้ครับ มุมนี้เลย ร้านขายของ นี่ครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมอีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้ก่อน